ต่อไป Fiddle on Fire นะคะ นิ้วสี่สายลานะ ตัวเร หนึ่ง สอง สาม ไป สองกลับโบ ตัวนี้ง่าย เล่นสั้นเน้นตัวแรก เน้นเหมือนเดิม แล้วก็ย้อนห้องที่ห้านะคะ ทีนี้ดูตรง สิบเอ็ดนิดหนึ่ง กระดึบ แล้วเราย้อนไปที่ห้องที่ห้านะคะ ต่อไปคือห้องที่สิบสามนะ เราจะสีสองสายพร้อมกัน สายเรกับสายซอน หนึ่ง สอง พร้อมไป หยุด หนึ่ง สอง เปลี่ยนสายเรกับลา หยุด หนึ่ง สอง สายลาอย่างเดียวไป หยุด หนึ่ง กลิ้งโบมาสายโดกับซอนไป สอง หนึ่ง หยุด ขึ้น ย้อน หยุด หนึ่ง สอง กลิ้งโบ หยุด หนึ่ง สอง สายลา หยุด กลิ้งมาสายโดกับซอน สอง ขึ้นต่อ อืม เหมือนเดิม เหมือนเดิมได้เลย ตรงนี้ดังขึ้น โชว์นิดนึงว่าเปลี่ยนแล้ว หยุด โอเค ต่อไปนะคะ ห้อง ยี่สิบเก้า เราจะยังไม่เล่นนะ เราจะเล่นรอบที่สองนะ เขาเขียนว่า play second time only นะคะ สมมุติเราก็นั่งนับไปนั่งนับจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง นับไปนะ สมมุติรอบย้อนนะ หนึ่ง สอง พร้อมไป หยุด อีกรอบหนึ่งนะ ช้าๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด เหมือนเดิม ต่อไป สายลา ทีนี้ตรงนี้มีรวบโบดูดีๆนะ ขอห้องที่ สามสิบแปด นะคะ สามสิบเจ็ดนะ หนึ่ง สอง พร้อมไป ดัง สายเลขกับลา รวบ สายลา หยุดกลิ้งโบมาสายโซกับซอนหนึ่งสองหนึ่งสองหยุดขึ้นต่อ ไป หนึ่งสองสามเบา กลิ้งโบ หยุด